สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็พระก็เดินมาแล้วนะคะ
กำลังจะมาแล้วนะคะ
จ้ะ พระก็มาแล้วนะคะ ก็มาดูค่ะ ที่จะใส่บาตรนะคะ นี่ค่ะ ของซัน ของคุณทิพย์ก็อยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สั่งที่ร้านบ้าง ป้าคำใสทำให้บ้าง วันนี้แกงตับหมูกับเนื้อหมูใส่ฟักนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาเป็นสะพานบุญให้คุณทิพย์ด้วย แล้วก็ของป้าคำใสด้วยนะคะ ก็ทุกคนก็มาใส่บาตรด้วยกันเนาะ มาทำบุญด้วยกัน ป้าคำใสจะให้คุณทิพย์เป็นสะพานให้คุณทิพย์ แล้วก็ของแม่คำใสด้วยนะคะ วันนี้ก็ครอบครัวของแม่คำใสก็ขอให้อยู่ดีมีสุข ครอบครัวของคุณทิพย์ก็ขอให้อยู่ดีมีสุข แล้วก็ FC ทุกคนที่เป็น FC ลุงพล แล้วก็ FC ใครก็ช่างค่ะ ในเมืองไทยและเมืองนอก ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคน ป้าแตนลุงพลก็ขอให้พ้นเรื่องพ้นราว ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ก็มาทำบุญวันนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกๆคน ขอให้วันนี้จงเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้านะคะ สาธุ สาธุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะคะ ก็ของคุณก็ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ของคุณสันทิพย์ ของคุณทิพย์นะคะ แล้วก็ร้านเขาป่วยอยู่ก็ขอให้หายวันหายคืน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้เขามีความสุขความสบาย หัวใจน้อยๆของเขา ป่วยก็ขอให้พ้นป่วยแล้วก็เบิกบานสำราญใจทั้งชาตินะคะ สาธุ สาธุ รอนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณรัตยารังสียารัตยานะ คุณหญิงนะครับ
นิดนะคะ
คุณธนวันสวัสดีครับ
ค่ะกุ้งสวยมาก
ไม่เตือนค่ะลุงถ้าคนดูลุงตลอด AI จะไม่แจ้งเตือน
ค่ะ แล้วก็รอพระด้วยเนาะ
โอ้ถ้าดูตลอดไม่เตือนเอา คุณพลอยสวัสดีครับคุณรุ่งรุ่งสวัสดีครับ เดี๋ยวจะต้องเอานิกกี้มาพัฒนาการแล้ว
ก็
ทำไมไม่แจ้งเตือนเลยอ่ะถ้าไม่แจ้งเตือนก็คือ
เป็นอาหารเตรียมใส่บาตรพระ
ก็ทำไม่เป็นนะครับก็เวลาจะดูก็
ตอนเช้านะครับ
ต้องค้นหานะครับน้อง
ที่หน้าบ้านเขา
ตามนั้น
ลุงพลป้าแตนนะครับ ไม่รู้ป้าแตนจะมาใส่หรือเปล่า ป้าแตนตื่นหรือยังเนาะ
เดี๋ยวเราต้องจัดการครับนิกกี้ละ
โอ้เมื่อคืนทำกันทั้งวัน
อันนี้ก็คือรอใส่บาตรนะคะ
ลองเข้า3 รอบ
คืนลืม คืนเลย
โอเคนะคะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีจ้า
ไม่ยอมแจ้งเตือนเจอโดยบังเอิญ จะทำยังไงเนาะ เดี๋ยวมันต้องมีวิธีทำหรือต้องไปถามผู้รู้
อันนี้พระก็กำลังมานะคะ
ต้องถามผู้รู้ก่อนนะ อันนี้ พระเจ้ามาแล้ว โอ้ยขอโทษ อันนี้ที่เริ่มปวดแล้วขาปวด
ไม่ได้เข้ามาดูซอยถูกนะ
เดี๋ยวต้องเช็คแล้ว
นานแล้ว อ้าวแอนก็เตรียมของใส่บาตร
จ้า
โอ้โหแอนก็เตรียมของใส่บาตรเลย
เตรียมค่ะ วันนี้วันรวย
วันรวยวันนี้วันรวยเนาะ
ใช่
เออเดี๋ยว
เพราะรู้สึกว่าตัวเองจะถูกลอตเตอรี่อะค่ะคุณตา
โอ้ขอให้ถูกเถอะ
พอนอนคันมือมา3 วันแล้ว
<laughs> เออ
ไม่ เขาบอกว่าถ้าเราคันมือ เขาบอกว่าจะมีโชค
เหมือนยายตาเลย
ตอนที่ถูก5 ใบก็คันมือเงี้ยตาอยู่ๆมันก็นอนคันมือคันมือคันมือโดยที่เราไม่รู้สาเหตุ
เออ เออใช่ใช่
เออมันคัน
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
อ่า
ขอหน่อย ขอหน่อย
เดี๋ยวต้องพัฒนาการนิกกี้แล้วนะครับเตรียมเสื้อแล้ว
ขอหน่อยตาขออะไร โอ้เยอะมากเลย20-30 ใบ
ไปไกลมาก
โอ้โห
ตาเลย
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว เยอะเลย30 ใบ20 ใบเยอะเลย ไม่รู้ตัวไหนเลย
ไม่รู้ตัวไหนใช่ไหม
ดู
อืม
หมอกอยู่บนด้านหลังขององค์ปู่นะครับ หนาตึ๊บเลย เหมือนอยู่ในเมืองจีนเลย
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จแล้วก็
แต่ไม่เคยไปเมืองจีนเลย
ทำเหมือนเดิมเนาะ ทำความสะอาดเหมือนเดิมนะ
ดูหมอกเยอะมาก
เนาะพวกเราเนาะ
แต่ไม่ถึงขนาดที่จะไป
รอใส่บาตรเนาะ FC อธิษฐานก่อน
พระกำลังมา
มาแล้วแม่เร็วๆ
อยู่ระยะไกลอยู่แม่เอ้ย
เดี๋ยวเรามาใส่บาตรกันนะ
แม่แม่เร็วเร็วเร็ว
อย่าล้อคนแก่หลาย
นะครับพระกำลังมานะครับณตอนนี้นะครับ เป็นแบบจริงๆ บอกเลยว่าพี่เสือใส่บาตร
ขนมอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยที่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ยัง เดี๋ยวพี่เสือจะใส่บาตรกันนะครับทุกท่านนะมาสาธุ
ครับผม
ร่วมกันนะครับ ทำไมกล้องยายสมนดับอ่ะ
ถ่ายเลยใช่ไหม ครับก็ไปคลิปนี้นะครับก็ พี่เสือ พาไปก็มาใส่บาตรด้วยนะครับ
ต้องใส่เข่า กับอันนั้น
ครับนะครับพี่เสือพาไปนะครับ
ต้องเอาเข่าก่อน
เดี๋ยวจะไปใส่บาตรด้วยนะครับ มาสาธุกันนะครับผมใส่บาตรกันตอนเช้านะครับ บรรยากาศ ในตอนเช้านี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ด้วยกันนะครับ
พ่อดาบ
เจอกันที่สนามแล้วก็มาเจอกันตอนพระ
พ่อดาบ
อ๋อบรรยากาศ <coughs> วันนี้ก็อากาศสดใสครับ
อ๋อลืมแมทอยู่ตลอด
อาจารย์สวัสดีครับผม
ไปแล้วผู้เดียวนี่
ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ใส่บาตรแล้วนะคะ พระก็ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วตะ โอ้สวัสดีญาติห่วยมันลืมใส่พระรูปหนึ่งบ่นี่กุญแจไว้
ก็พระก็ไปแล้วนะคะ
ต้องเปิดดอกไปอยู่
ก็ขอให้ได้บุญทุกคนนะคะ
ป้าใสซื้อผ้า
ใส่บาตรเสร็จก็จะไปกรวด
ผืนเท่าไหร่
เดี๋ยวหามุมกรวด
อันนี้ซื้อร้านเขามันก็มาติดกับร้านเขา
ไม่หมายถึงผ้า
โอ้ทะเลหมอกนะฮะมองเห็นทะเลหมอกสวยงามมากนะครับตอนนี้นะฮะ
อ่ะที่ป้าย
ไม่ผ้า
เขียว
กันสาดผ้ากันสีเขียวๆนะ
โอ้สีเขียวๆก็1,200
ประมาณ1,200 1,300
จะ 1,200 นะนี่
วันนี้วันจันทร์สีเหลือง
อันแบบมันหนา ถ้า 600 บาง
ไทยบ้านนอกเรา ได้การนะ
ถ้า1,200นี่หนาตึ๊บ
เอาไหมล่ะมีเบอร์อยู่นะ
คุณแม่ฝันอะไรไหมเมื่อคืนอ่ะ
แม่นบอกได้บ้านนอกเขาบอก
นอนหลับเลย
นอนหลับอย่างเดียวเลยไม่ฝันเลย
จ้ะไม่ฝันเลยไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อเงียบกริบเลย
เงียบเลย <laughs> เงียบ
ไม่ได้เลขอะไร
สงสัยจะตัวนั้นละ ตัวที่เราเห็นนั่นแหละ เพราะว่าเงียบติ๊บเลย
โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ใส่บาตรเช้านี้นะคะอย่าลืม
คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
เดี๋ยวมาทำความสะอาด
ช่วยดูโฆษณาแล้วก็คลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ